ใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ โดยเฉพาะไปในพื้นที่บขส.จังหวัดมุกดาหารนะครับ ปรากฏว่าพอถึงบขส.ปุ๊บ ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนจากแก๊งมิจฉาชีพปั๊บ เอส เอ็ม เอส ข้อความให้เรากรอกข้อมูลปั๊บ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าล่าสุดเองตำรวจกสทช.ครับ ไปตรวจเจอว่ามันมีอาคารที่อยู่กลางบขส.จังหวัดมุกดาหารเลยคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นอาคาร สี่ ชั้นด้วยกัน บริเวณดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่ชั้นที่สองนะครับใช้ตั้งเป็นศูนย์การเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการเก็บนะฮะเรื่องซิมบ็อกต่างๆเขาไว้ในศูนย์กลางตรงนี้ ปรากฏว่าแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ครับ
พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปในพื้นที่บขส.มุกดาหาร โดนส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือแน่นอนครับ ล่าสุดเองมีการทลายเครือข่ายดังกล่าวครับที่ใช้เป็นฐานกระจายสัญญาณโทรหลอกแก๊งมิจฉาชีพแล้วก็หลอกเหยื่อทั่วประเทศไทยครับ คือไม่เพียงแต่คนจังหวัดมุกดาหารโดนหลอกเท่านั้นนะครับเครือข่ายตรงนี้ยังมีการส่งสัญญาณไปถึงทั่วทั้งประเทศไทยเลยทีเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าฐานดังกล่าวมันอยู่ในพื้นที่ของบขส.นะครับ พื้นที่จังหวัดมุกดาหารจริงๆ อาคารนี้ที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับ อยู่บริเวณชั้นสองที่มีการตั้งกล่องซิมบ็อกเอาไว้ พลตำรวจโทสันติชัยนิรมัยครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพเก้าโสมนัส รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่สั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่สนธิกำลังกับตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร หลังจากรับแจ้งนะครับจากกสทช.เขต ยี่สิบห้า นายชัยพัฒน์มะแมน ผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.ยี่สิบห้า ตรวจสอบสัญญาณแปลกๆครับ ถูกส่งมาจากอาคารพาณิชย์หลังดังกล่าว ที่อยู่ในพื้นที่บขส.จังหวัดมุกดาหาร สภาพที่เปิดเข้าไปโอ้โห ลังไม่ใช่ลังสิต้องบอกว่าเป็นถังน้ำใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอามาตั้งแบบนี้ เพื่อที่จะให้เป็นการตั้งฐานกล่องซิมบ็อกเนี่ยให้มันส่งสัญญาณได้ไวขึ้นหรือเปล่าทำไมไม่ตั้งกับพื้นก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ครับ
พอวางให้มันแบบว่าสูงขึ้นมาหน่อยส่งสัญญาณได้ไวขึ้นประมาณนั้น ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยครับ มีกล่องซิมบ็อกอยู่จำนวน สี่ เครื่องด้วยกัน แต่ละเครื่องก็บรรจุซิมได้ถึง สามสิบสอง ซิมนะครับอยู่ภายในบริเวณชั้นสองของอาคารพาณิชย์ที่อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ใกล้นะ อยู่ภายในสถานีขนส่งเลย นั่นหมายถึงว่าอยู่ในรั้วรอบขอบชิดของบริเวณอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดมุกดาหาร ไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้าคุณผู้ชมที่เดินทางไปมุกดาหารก่อนหน้านี้ โดยรถขสมก.แล้วปรากฏว่าเจอข้อความจากแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย ส่งเข้ามาในมือถือหรือมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาในมือถือของคุณนะครับเพราะว่าศูนย์บริการดังกล่าวเนี่ยนอกเหนือจากการให้บริการในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารแล้วแหมผมก็พูดเหมือน <laughs> เหมือนศูนย์บริการที่มันถูกต้องตามกฎหมายเลยเนาะ
ครับ
นอกจากมุกดาหารแล้วนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยยังส่งไปไกลถึงทั่วประเทศไทยนะครับซึ่งตัวเครื่องซิมบ็อกซ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่พบว่าได้มีการแปลงสัญญาณโทรศัพท์ให้สามารถโทรผ่านอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องผ่านระบบหลักของผู้ให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่กสทช.จะเจอเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกันจากการสอบถามเจ้าของอาคารพาณิชย์มีหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวจังหวัดหนองคายนี่แหละมาเช่าพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในราคาค่าเช่าปีละ ห้าหมื่นสี่พัน บาทโดยไม่ทราบว่าผู้เช่าเนี่ยใช้สถานที่ประกอบกิจการแบบผิดกฎหมายคือพูดได้ง่ายว่าก็ปล่อยให้เช่าตามที่เขามีเงินมาจ่ายแล้วก็ปล่อยปละละเลยกันไปก็ไม่ได้เข้ามาตรวจสอบก็เป็นสิทธิเนาะของผู้เช่าแต่ปรากฏว่าตรวจสอบกันไปก็เนี่ยอย่างที่เห็นสี่เครื่องสามสิบสองซิมคุณผู้ชมครับวันวันหนึ่งโทรได้เป็นแบบโอ้โหร้อยกว่าสายเลย
ครับ ครับนี่นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเดินหน้าในการจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยแน่นอนต้องจริงจังหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์นั่นเองครับ
นะครับวันนี้นะได้รับการประสานนะฮะจาก ทางสืบสวนนะตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ ว่าทาง สืบสวนภาคสี่นะฮะร่วมกับทางภูธรจังหวัดมุกดาหารนะฮะได้เข้าตรวจค้นและจับกุม เครื่องซิมบ็อกนะฮะในพื้นที่จังหวัดนครเอ้นครมุกดาหารนะครับ ก็เลยได้ขอความร่วมมือนะฮะกสทชนะฮะเข้ามาร่วมตรวจนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่ใช้ในการ กระทำความผิดนะเบื้องต้นนะฮะแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวคงได้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งการดำเนินการตอนนี้นะฮะทางสืบสวนภาคสี่นะฮะ ร่วมกับตำรวจในพื้นที่นะฮะทางเขาก็ดำเนินการนะฮะมีการประสานงานระหว่างตำรวจกับกสทชนะฮะเพื่อทราบข้อมูล เกี่ยวกับสถานที่ ตั้งนะฮะและสถานที่ใช้งาน ของอุปกรณ์นะฮะของแก๊งมิจฉาชีพ นะฮะในการที่จะใช้กระทำผิดต่างๆนะครับรายละเอียดเบื้องต้นนะฮะก็ก็คง ได้มีการตรวจตรวจสอบหรือตรวจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราเราได้จับได้นะฮะในพื้นที่เรานะของมุกดาหาร นะครับเมื่อเมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมาก็ทางบึงกาฬ นะครับก็ได้ดำเนินการตรวจค้นจับกุมนะครับ ก็ก็เบื้องต้นนะฮะขอขอให้รายละเอียดแค่นี้นะฮะแต่ว่ายังไงเสร็จปุ๊บผมว่า ทางกสทชนะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะดำเนินการนะปราบปรามนะฮะ ผู้กระทำผิดนะอย่างจริงจังนะครับต่อไปนะฮะขออนุญาตให้ข้อมูลแค่นี้ก่อนแล้วยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวขอไปดูกับหลักฐานอุปกรณ์ต่างๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเคสเคสนี้มีผู้ต้องหาไหมครับ
ตอนนี้นะฮะเบื้องต้นนะครับ ก็มีการเช่าบ้านนะครับแล้วก็มีการขอใช้งานอินเทอร์เน็ตนะฮะเพื่อสำหรับนำอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์มาวาง ครับตอนนี้ ยัง ขออนุญาตจะไปสืบผู้ต้องหาต่อนะครับเพราะว่า เบื้องต้นที่เขาจับเป็นบ้านเช่านะฮะ นะครับยังยังไม่มีผู้ครอบครองหรือยังไม่ยังไม่ใช่ยังยังไม่เจอตัวนะระหว่างที่เข้าไปดำเนินการ